สวัสดีครับ นี่ คือท้องฟ้านะครับ ยาม เย็นนะฮะ6 โมงเย็น ยอดเขากะลาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็ ท้องฟ้าก็จะมีสี แปลกๆนะครับ มีพลังงานนะครับ บนท้องฟ้านะครับ เราลองมาดูว่าพลังงานนี้คืออะไร อันนี้ให้กล้องคลิปจากโทรศัพท์ธรรมดานี่ฮะ บันทึกไว้นะครับ นะครับ มีแสงสีส้ม นะครับ เป็นลำแสง ถ้ามองจากตาธรรมดาก็เหมือนเป็นก้อนเมฆ นะครับ แล้วก็ มีแสงส้มๆนะครับ แต่ว่าพอมองในกล้องเนี่ย เหมือนเป็น กลุ่มพลังงานสีส้ม นะครับ เป็นกลุ่มพลังงานสีส้ม ตรงข้างหน้านะฮะ นะครับ ตรงข้างหน้านี้ นะครับ ลองซูมอีกสินะครับ อันนี้ก็คือก้อนเมฆที่อยู่ บนยอดเขากะลาเนี่ยนะฮะ นะฮะ เป็นมองจากกล้องนะครับ มองจากกล้องจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่มองจากกล้องนะครับ แต่ถ้ามองจากตาข้างนอกก็เป็นเหมือนก้อนเมฆธรรมดา นะครับ เป็นก้อนเมฆธรรมดานี่เอง นะครับ เป็นก้อนเมฆธรรมดา นะครับ สี ส้มๆนะครับ นะฮะ พอมองจากกล้องนะฮะ อันนี้ก็คือด้าน ตรงเขากะลานะฮะ เขากะลา นะฮะ เราจะโฟกัสมาที่ พระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ พระพุทธรูปปางนาคปรกอยู่ตรงนี้ นะครับ ท้องฟ้าด้านอื่นนะฮะ ถ้าเราจำกันได้ด้านหลังพระพุทธรูปปางนาคปรกเนี่ย จะเป็นทิศตะวัน ตก นะครับ ก็จะมี แสงนะครับส่องออกมาอยู่ด้านเดียว นะครับ แสง ส่องออกมาอยู่ด้านเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดู แสงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แสงตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับเราลอง ซูมดูนะครับ อันนี้ก็คือก็เหมือนก้อนเมฆปกตินั่นเอง นะฮะก้อนเมฆธรรมดา นะครับ อันนี้บนยอดเขากะลานะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็มีท้องฟ้าสวยๆให้เราดูนะครับท้องฟ้าสวยๆให้เราดู นะครับ นะมีรูปหัวใจเล็กๆด้วยนะครับแล้วแต่เราจะจินตนาการเนาะนะครับ แล้วแต่เราจะจินตนาการเอา นะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านหลัง นะครับเขาอีกลูกหนึ่ง นะครับตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะครับนี่ ท้องฟ้าสีส้มๆ ท้องฟ้าสีส้มสวยงามมาก นะครับ ท้องฟ้าสีส้ม อันนี้เริ่มหายไปแล้วนะครับ เริ่มหายไปแล้วนะครับ เริ่มหายไปแล้วนะครับ เริ่มหายไปแล้วนะอันนี้ก็เหมือนแสงปกตินั่นเองนะครับ